สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูความน่ารักของน้องพารวยน้องพาสุขกันนะคะ
นี่มาแล้วค่ะ
ตั้งแต่แบบดีกันนะคะ
นี่ค่ะ
ตั้งแต่รักกันนี้รู้สึกว่าตัวติดกันค่ะ มาดูเลยค่ะ ดูดูหยอกล้อกันค่ะทุกคน บางทีพี่ก็จะแอบหนีเที่ยวนะคะ แต่ว่าน้องก็เหงาก็บางวันเราก็แบบจับมาอยู่ด้วยกันค่ะทุกคน อย่างน้อยก็ได้เล่นกันเนาะ ไม่กล้าปล่อยน้องพาสุขออกไปข้างนอกค่ะทุกคน บางทีก็ปิดห้องก็จะมีเชือก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลัวมันหายนะคะ แต่ว่าก็ปล่อยก็ปล่อยบ้างผูกบ้างนะคะทุกคน ดูดูเล่นกันน่ารักมากค่ะ มาดูค่ะมาดูค่ะ แอบแอบค่ะ นอนคนละที่ค่ะ แต่ว่าแอบแอบดูกันอยู่นะคะทุกคน ดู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 น้องก็อยากเล่นกับพี่ พี่ก็อยากเล่นกับน้องบางทีก็ไว้เชิงกันค่ะทุกคนเนาะบางทีก็รักน้องอยู่นะ เลียหน้าเลียตาให้น้องค่ะ บางทีก็เล่นแรงไปหน่อยค่ะทุกคนเนาะบางทีก็น้องเล่นแรงพี่เล่นแรงก็เป็นเรื่องปกติค่ะ อันนี้อันนี้ดู อันนี้หัวเตียงของคุณป้านะนี่ ดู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  ชอบอยู่ที่สูงเนาะแมวนี่ ก็แปลกเหมือนกันนะ บางทีกองผ้าสูงๆอะไปนอนค่ะ บางทีแอบไปนอนใต้ตู้เสื้อผ้าก็มีนะคะทุกคน อันนี้อยากออกนอกห้องค่ะ แต่ว่ายังไม่ให้ออกค่ะ ให้เล่นอยู่กับน้องก่อน นี่ค่ะเห็นไหมคะ ซื้อสั่งซื้อเอ่อเบาะนอนมาให้ค่ะทุกคนหวานแหววเลยค่ะ พอดีมีสองอันก็แจกแจกให้พี่ไปหนึ่งหนึ่งที่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บอกอันนี้ที่ลับเล็บค่ะทุกคน ดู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 แอบแอบดู อันนี้รักกันนะคะ ทุกคนรักกัน รักกันค่ะ ดูเอาค่ะทุกคน นี่เนาะเลียน้องเลียน้อง รักน้องก็หยอกกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแรงบ้างค่อยบ้างก็เป็นเรื่องปกติของแมวนะคะ ทุกคน แต่ว่าเล็บนี่ก็ถ้าอยู่ถ้าตัวเล็กนี่ก็จะตัดให้หน่อยเล็บมันแหลมค่ะทุกคน วันนี้ก็พามาดูความน่ารักของของน้องแมวนะคะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้ก็อยู่ด้วยกันได้แล้วค่ะ รอให้น้องโตขึ้นกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยค่ะ ปล่อยไปแบบผจญโลกกว้างกับพี่ค่ะ กับพี่พารวยค่ะนะนอนละนอนละท่านี้นอน นอนรอพี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเนาะวันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยนะคะ ให้น้องพารวยพาสุขด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ